ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บของ Ambmax กันบ้างนะผู้ชมนะ Ambmax อะไรเนี่ยนะนานแล้วครับไม่ได้เข้ามาเว็บนี้ลองของอีกแล้วผู้ชมแมวเลยครับงบ สิบเค ผมนะจัดไปครับผมโอเคครับก็คำเตือนกันด้วยคลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเราชมสนุกแล้วความบันเทิงใช้ยานการรับชมอีกแล้วการเล่นมีได้มีเสียนะมา สิบเค ไอแมวไอแมวแข็งลองเวฟนี้กันด้วยนะผู้ชม bet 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 เยอะไหมอ่ะ bet เยอะไหมอ่ะ โอ้ยสายสิบเจ็ดไม่ไหวลูกชมนะ สิบเค ผมนะเดี๋ยวจะหมดตูด โอเค สองพันสองนี่แหละได้สี่รอบนะก็ใช้ยานการรับชมเหมือนเดิมก็ฝากช่องดูได้นะครับไอ้กวก วี หนึ่ง กันเลยเนี่ยใครยังไม่กดติดตามด้วยกดด้วยนะครับช่องนี้เลยนะช่องนี้จะเป็นพระเอกของผมละ <laughs> พระเอกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูไอ้แมวบ้า ยิดโดคุณสองไปคุณสี่แมวไม่มาไม่คูณนะ มาเขาให้ เออ แหมนึกว่าจะไหลอีกนะไอ้ตูดหมึกนะ มา อ้าวเจครับผม เนื้อเนื้อเนื้อเออ บาน ซูชิ เอาแมวมาเอามึงเหลือหก free spin มาดิ เอาละพันสี่เข้าไปแล้วตอนนี้ผมซื้อยี่สิบสองโดยประมาณนะยี่สิบสองน้ำชม สองพันสองอซูชิ โอ้โหขาดไปแถวเดียวมึงมาเต็ม มาคูณสิบสองมาจัดไปครับผมเอ๊ะโอ้โห ซูชิ คูณสิบสี่ไปแล้ว อ้าวไหลไป โอ้โหเสียดายว่ะ มา เออนังมุย เนื้อซูชิมาไหมซูชิแถวสาม เอาละเว้ยผู้ชมมา โอ้โหเสียดายหมุยนะ เอาละเย็ดเค ปาก โอคิวเรียบร้อย เออพัดมา โอ้โหเสียดาย โอ้โหมีกำไรเฉย ชมมีกำไรครึ่งตัวเลยครับซื้อไปสองพันสองพันสองนะ เอาแล้วไงก็กำไรซื้อกำไรไปสิ อ่าสามพันเลยเลขแจมเลขแจมกำไรซื้อกำไรไปเลยผู้ชมผมมีสิบเคนะ อย่าเม่งเท่านั้นแหละจริงแมวนะแข็งนักหนาโอ้โห โอ้โหไอ้ตูดเฮ้ยหมุยมาทำงานไม่ได้ เออคูณสิบไป เฮ้ย โหตายแล้วคูณสิบสี่ยังไม่ได้ยังศูนย์อยู่เลย โอ้โหสิบหกคูณศูนย์เลยยังศูนย์อยู่เลย โหแดกหมดเลยเหรอ ไอ้แมวบ้าปัง โอ้โหไอ้แมว ไอ้แมวกระทกลก โอ้โหไอ้บ่ายบอยแมวกระทกลก โอ้ย ไอ้เย็ดเค มา เออ ห้าก้อนเลยผู้ชมมาทีนี้นะ มึงมา เออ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 คุณอ่ะแล้วผู้ชม ไหลๆหน่อยมึงเฮ โอ้ยคุณสิบเฮ้ยขอได้ไหมอะ โอ้ย สามครั้งแล้วผมยังไม่ได้ โอ้ยโอ้ยคุณสิบหก เฮ้ย โอ้โหดูดิ โอ้ยขอไหลงามๆทีเถอะวะ ไหลงามๆทีเถอะวะ น่าเกลียดผู้ชมเพิ่งใช้ได้ทีเดียวเองอะ เอ้ยอะ โอ้ยโดนจุก ไอ้ตูดเอ้ย เต็มแผง มึงจะมาทำไมเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหโดนจนได้ไอ้เย็ดเค โอ้ยอ่ะลองอีกดอกอะ ไปไปมามาจะหมดตูดกับไอ้แมวบ้าเนี่ยไอ้แมวก็ทุกลก มา โอ้ยชีวิตแมวแมวนรก โอ้ยคุณแปดอีกแล้วคุณสิบอีกแล้ว โอ้ผู้ชม เฮ้ย โอ้โหดูแมวมึงมามึงจะได้ใช้ไหมเนี่ย โคตรบ้าเลยยัดเข้ ซื้อไม่มาแน่ว่ะ มามา มา ถ้าซื้อเพเจอร์ไปเจ็ดพันเลยนะผู้ชมมา ปังเออเจ็ดร้อยมาดิ ปังมาดิเออเจ็ดร้อยยี่สิบมึงมาดิมึงมาดิ เอาดิ มึงเอาดิ เอาดิผู้ชม เอาดิมึงเดี๋ยวตึกตึก อุ้ยถ้าเข้าแล้วมึงกูเฮแล้วมึงฟื้นทุนเลยอะ เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วดิเอาอีกพันสองมึงมาดิ กูว่าแล้ว ไอ้เอ้ย อีกพันสองเอาดิ เฮ้ยซูชิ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  เอาวายยังอยู่โอ้โหโคตรโคตรโชคดีเลยวายหล่นมานะ ซูชิมา โอ้โห เสียวชิบหง ผู้ชมแปดพันนะ อาภิมหาดวงแล้ว มึงเข้าดีว่ะ เอาละ เอาละกู เอาละกูเอาละมึงเป็นของผมแล้ว มา โอ้โหเอาผู้ชมนะสองดอกฟื้นทุนเลยมีกำไรหมื่นสี่ยิดเค ไอ้แมว เออ ปั่นเข้าดีเบ็ดร้อยด้วยโอ้โหถ้ามึงเติมนะมึงเอาละมึงเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคชิคกแลต เอาละมึงเอาละมึงนี่แหละโอ้โห สุดติ่งครับสุดติ่ง แต่ได้ใช้คูณหรือเปล่าเวลาเราซื้อ free spin นี่นะ คูณแปด ซูชิมาแล้วครับผมปังสามพันแปด อันนี้ผมปั่นเข้านะผู้ชม อุ้ย บันเทิงละไอแมวบ้าไอแมวกระทกลก โอ้โหแจม ปัง ดีมาก คูณไปดิคูณสิบสี่ไปดิอีกหก free spin มาดิก็มาดิครับ อ่าคูณยี่สิบมาดิทีเนี้ย เออเอาละคูณยี่สิบมามึงโดน คิวโอ้โห เฮ้ย อีกแล้ว โอ้โหไอ้วาระเดิมจริงๆเลย เออซูชิ เนื้อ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 อภัทเนื้อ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  โอเค ชิคกแลตเลยโอเคไปไปแล้วชมนะสำหรับคลิปนี้ กำไรสักสองหมื่นหนึ่งนะโอเคเลยแมวนะมาโดนตอนปั่นนี่เองเข้าเลยผู้ชมโอเคครับใครเข้าชมคลิปนี้ก็ฝากช่องผมด้วยครับอา channel ครับไอโกสล็อตไอกัว วี หนึ่งนะผมก็จะลงสองช่องนี้สลับกันไปเลยสำหรับคลิปจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผู้ชมสวัสดีครับ